ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับ God of War สาม Remastered ใน พี เอส สี่ นะครับ ก็เกมนี้จริงๆก็อยากเล่นมานานนะฮะ ตั้งแต่มันออกใน พี เอส สาม นะครับ แต่วันนี้ฮะเราจะมาเล่นกันแล้วครับ ก็มาเริ่มกันเลยฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ โหมด Hard นะฮะ ไม่เคยเล่นเกมโหมด Normal อยู่แล้วฮะ ยกเว้นเกมกาชา
My vengeance ends now.
การแก้แค้นของข้าจบลงที่นี่แล้ว
My brothers,
พี่น้องเอ๋ย
we were forged in victory.
เรามาที่นี่
A victory that ended the Great War and brought forth the reign of Mount Olympus.
เพื่อชัยชนะ จริงๆแล้วน้องโด แปลไม่ได้น้องโดไม่แปลแล้วกันตรงนี้นะ
Born from the depths of the underworld,
ตรงนี้ก็จะเป็นสุดพูดปลุกกำลังใจเหล่า
rooted in the river of souls,
เทพที่ จะมาทำสงครามกันนะครับ
our mountain emerged out of the chaos.
ก็ เราแปลไม่ได้เราปล่อย
As it grew,
มันไปนะฮะ
so too did the might of the Olympians.
โดยส่วนนี้นะครับมาย้อนหลังกันนิดนึงครับว่า
We created a world of peace, a world of prosperity, a world that lives in the shadow and safety of my mountain.
เกิดอะไรขึ้น ครับ ใน เริ่มของภาค นี้นะฮะก็คือต่อจากภาคสองแบบ ทันทีเลยก็คือเคโตสนะครับ
A mountain that has come to be the absolute measure of strength and power.
อ่า ใช้ประตูมิติครับ กับไอ้ Sister of Fate ไปย้อนเวลาครับไปเรียกพวกไททันมาเพื่อทำสงครามกับเทพนะฮะ
Now, on this day, that power is to be tested.
ก็จะ ต่อกันแบบทันทีเลยนะครับว่า
The mortal Kratos seeks to destroy all that I have wrought.
ตอนนี้ ไททันจะ มาถึงแล้วครับ
Brothers, put aside the petty grievances that have splintered us for so long.
พี่น้องเอ๋ย เรา มารวมพลังกันดีกว่า ที่ โม
We will unite.
แปลไม่ได้
We will stand together. And I will wipe out this plague. Olympus
โอลิมปัส
will prevail!
จะอยู่คงอยู่ตลอดไป สุดบอกเนี่ยก็โชว์วงบอยแบนด์นะ สวัสดีผมโพไซดอนเองนะเปิด เปิดอาบอบนวดอยู่นะ แล้วดีดเหรียญโจนิดหนึ่งอืมแก่หน่อยแต่เก๊กหล่อเนี่ยนะอืมสวัสดีจ้าลุงมาแล้วอื้อเด็ก เด็กอะไรวะ อื้อขี่ม้าไปละ เจอกันอืม หือเกี่ยวอะไรไม่รู้ไปแหละ คือจริงๆนะ เมื่อกี้คือมันมันเกี่ยวความว่างเปล่าแล้วก็กระโดดลงมาจริงๆนะ อืม เอาเลย ไปเลยไอ้ลูกน้องกระจุกกระจอย เมื่อกี้ก็เป็นเฮอร์คิวลิสนะฮะแม่แต่เฮอร์คิวลิสที่นี่ไม่ได้มีเก้าชีวิตเหมือน เอฟ จี โอ ฮะ นี่เรียกว่า ต่อยรอบเดียวก็ตายแล้ว ตูด ลูกแกกลับมาแล้ว มาเพื่อจะ ทลายโอลิมปัส อืม เสียงแตก ไททันต้องแพ้อีกรอบหนึ่ง หืมจับมาแล้วก็อีจีดิซีเตโยยอื้อตรง มาดิอีจีดิซีเตโยย ตรง โอ้ย ฉีกปิ้งไก่ ไม่ ฉีกปิ้งไก่ เปิดฝา เปิดฝาอิชิตัน บ้านพิงชื่อยี่ห้อได้ด้วยเนี่ย ยี่ อื้อหยิบก้อนขี้มาแล้วปาใส่หน้าบ้าน แม่ พี่ชายมันปาขี้ใส่หน้าบ้านลงไปจัดการเดี๋ยวนี้ได้เลยลูกน้องชายไปแล้ว อืม อือปวดขี้ กูบอกแล้วอย่าไปปาขี้ใส่หน้าบ้านเขา เราเกิดเกิดเป็นน้ำวนนั้นแล้วก็ เอื้อพยาธิชอนตูด เอ้ย ช่องเรามีอะไรเกี่ยวกับตูดเอื้อ มีบางอย่าง ชอนชัยขา ช่วยด้วยจะโดน ขยับไม่ได้เลย อืมแล้วเราก็เอามาอีกรอบหนึ่งก็อื้อเอาอื้อ อื้อ อื้ออีจีนี่สิเดะโยยอื้อ ดง มาดิอืม มาอื้อฉีกปิ้งไก่อืม อืมฉีกมะม่วง หรือปอกอ้าวไม่ไม่มีแล้วเหรอ อื้อมันไม่ขึ้น โอ้โหคือ เสียชื่อ หนึ่งร้อยคลิกวันเปอร์เลย อือมานี่ ขอเสริมความเร็วในการวิ่งอ้าว อือเออ สวัสดีนี่คือม้าเอง และสตรีมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่ทวิชทีวีอ่ะเดี๋ยวคนละพี่ม้า นี่เรียกว่าหลบแบบได้ไงไม่รู้แต่เราหลบแล้วนะ สวัสดีมาเอง เออพยาธิชอนตูด พยาธิปูมา เออเออเออตัวเต็มเต็ม ทำไมมันไม่ เอ้า อ๋อลืมไปมันต้องกดตัวเองด้วยป่ะไอ้นี่ก็จะกิ้งหลบอยู่ดี เออนี่หลบได้ละ อืม นี่ว่าหลบแม่นมากพ่อหนุ่มนี่เขาเรียกว่าตี cutscene ตี cutscene อี อี มา ว่าจะพ่นไฟ ไม่ใช่พ่นน้ำ หลบซ้าย เฮ้ยหลบซ้ายเอา เออตี cutscene ปั่น ปั่นบนปั่นล่าง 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 ปั่นซ้ายขวาปั่นปั่นขอปั่นโถขี้ อ้าว ขอปั่นโถขี้ เห็นว่าเมื่อกี้ง่วงๆอยู่ตอนนี้ตื่นแล้วครับเพราะขอปั่นโถขี้ อันนี้ สี่สี่เหลี่ยมล้วนนะอันนี้คือเล่นมาห้ารอบแล้วครับถ่ายไม่ติดสักรอบเลย เรียกเฟลไปสามรอบแล้วนะ เออกามดูดเออเออสวัสดีพี่มาเอง พี่มาไปด้วย ทำไม มาไม่เล่นแอลหรอทุกวันนี้โอ้หยอกหยอกหยอก หุบเขาแห่งโอลิมปัส หรือว่า ก็ อันนี้ก็คือการแบบ ลงคลิปแบบรูปแบบใหม่ของน้องโดนะฮะก็เรียกได้ว่าไม่เคยมีมาก่อนนะฮะ ก็เราจะลงคลิปอย่างนี้ทุกวันอังคารพุธ วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะครับก็อย่าลืมมาติดตามชมได้ live stream ทุกวัน อาทิตย์นะฮะก็ ขอบคุณที่เออเออมาขัดจังหวะตอนพูดเออเกี่ยวขา เออเกโตดช่วยด้วยจะตกแล้ว อุ้ยอ้าวจับอะไรเมื่อกี้ อือปั่น ปั่นแล้วก็บล็อกอ่าอ่า อือมานี่ เออเออเออ อ้าว อีอีจีดินซีเตโยยอือดง โยยอือดง ฮืออ้าว ฮือ อ้าวฮือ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  เออฉีกกระชากลากปลาดุก ฉีกวิ่งปลาดุก เรียกว่าปลาดุกแม่อุ่ย ยังอยู่อีกเหรออือโยย ดง อือ ไปเล่นตรงนู้นไปดง อือ โอนาจิมิ ไปนู่นเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวนี้ว่า คือก็ไม่ได้เล่นนานนะฮะเกม God of War ก็แบบตั้งแต่ เล่นภาคสองจบก็ นานเหมือนกัน อุ๊ย อุ๊ยเห็นนั่นไหม อันนั้นเขาไม่ได้เรียกว่านกฮะอันนั้นเขาเรียกว่า คนดูฮะไปละเจอกัน อือไม่อยู่แล้วเล่นมุกแบบนี้ อือขอปั่นโถ โถขี้ เอออ้าวอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ว เมื่อกี้อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ เงือบปีนอย่างรวดเร็ว ภาคนี้เรียกได้ว่าทำงานปีนมาได้แบบสุดยอดเลยเพราะว่ามันปีนเร็วกว่าเดิมอะดูดิ มันสไลด์ตอนปีนได้ เอื้อไททันเกาะตกลงไปแล้ว ซึมซึมเจมันซื้อ เอื้อแทงใจดำเพโต ช่วยด้วย อือมาแล้ว เอออ้าว จะให้ช่วยแล้วจะมันตี กันทำไม ถ้าจะตีบันไดกันถึงขนาดนี้ ตีอย่างอื่นด้วยสิถ้ามันจำเป็นอึบไปละ อือ นี่ปวดตดมากเลยตอนนี้ อุ๊ยใครเอ่ยนอนอยู่ข้างล่างไม่รู้จักเลยนะ สวัสดีนี่มาเองมาในรูปแบบใหม่แล้ว อึ๊บเขาเรียกว่าอืมเรียนรู้ คิว ที อี นะ อืมบล็อกเคาน์เตอร์ สไตล์โกโบเออเออโกโบเออเออ เออบล็อกเคาน์เตอร์สไตล์โกโบออฟเฟนซีฟ เออ เอ้าเดี๋ยวเมื่อเมื่อกี้สะบัดจออยู่กดได้ไงวะ เออเคาน์เตอร์สไตล์โกโบออฟเฟนซีฟ อืมเคาน์เตอร์ไซด์ เออ นี่ก็จิ้มยังเลยเป็นยังไง มันเป็นยังไงอันนี้ดิ อืมคันหลัง อืมคันท้องใช่ไหมเกาให้นี่เอาคันท้องตรงนี้อืมเกาแบบ เกาแรงนิดนึงนะโอ้โหไส้ทะลัก เรียกได้ว่าพยาธิไหลเลยเมื่อกี้ มาดิจีนีซีเตโยยอื้อดง อื้อ มา นี่ อือโยยดง อืมฉีกปลาดุกลุยเออปลาดุกอุย ลุยไหนวะอือ ตายแล้ว แม่เรียกได้ว่า puzzle นี่ตกตรงมาก บินขึ้นไปใช่ไหมล่ะโอ้ไม่ใช่ <coughs> แหม่เรียกได้ว่าคอแห้งกันเลยทีเดียวแม่เอลิสสวัสดีลูกแม่ไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่ภาคหนึ่ง อ่าฟอร์เรน ฟอร์เรนก็อดเอลิสก็อดโวนะแม่ เทพที่ล่วงหล่นเพราะว่าตาย จากใคร จากเคโตสนี่แหละ โตตึงโตเด้ง เอื้อไม่น่าเล่นเลยโอ้โหเสียเวลาเนี่ย คนอื่นเขาติด มอนติดบอสกันไอ้นี่ติด puzzle แรกด้วย เพราะว่านั่งเล่นเนี่ยมันจะบิน เออไปละเจอกัน วิอืม เสียงแตกนะเราเนี่ย จุด save ฮะแต่เราไม่ save ครับเพราะว่า save แล้วแม่ง ไฟล์อัดวิดีโอแม่ง bug ไปละ เร็วเข้าสปอร์ตัน มาแล้วจ้า นี่ เอออุ้ยข้ามปูปูปูนี่ปีปี ไปด้วย เออเคโตสบูนี่ปีปีช่วยด้วย อีอืม โอ้ย คือทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะแต่ทุกคน ผมเห็นน่ะ ก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นน่ะคือผมเห็นจริงๆนะ ไกอาโบอิงโบอิง คือมัน มัน มันเด้งจริงๆนะเว้ย มันมันเด้งแบบ เด้งจริงอ่ะ เออ มันคือหินเด้งอ่ะทุกคน เดี๋ยวรอดูได้ อือขอปั่นโถขี้เล่นท่าเดียวเลย ไอ้ม้า ไอ้ม้าดีดีมาเองเออมันเล่นท่าเดียวเนี่ยมัน ไม่ตีท่าอื่นแล้วเหรอฮะ เฮ้ยเกม เออไอ้ม้า อ้าว เออหมาหลับ เราก็ขอกรีดกลายกรีดกลายอึ๊บแล้วก็ ขอไปด้วยกันนะกันนะแขนเนี้ย ขอกล้ามปูด้วย อึ๊บอืม อือ โอ้ หนึ่งร้อยกิกวัน per second ไอพี่ม้าเออไม่ใช่ เออ โอ้โหแล้วไม่ได้กิ้ง มันโกงมันเล่นตีหน้าบ้านอย่างเดียวเลย คือท่านี้ขอปั่นโถขี้แทนแล้วกัน ขอปั่น อ้าว โอ้โหมันโดนเต็ม โอ้โหไอ้นี่หือฉีกกระแหกหือ กระเทาะเปลือกแหม มัน เปลือกมะละกอ อืมเปลือกมะละกอต้องใส่ตะปูด้วย โอ้ยเจ็บปวดเอื้อตอกซ้ำแม่มันตอกย้ำ เอื้ออ่อนแรงแล้วเกโตดเดี๋ยวลืมเห็นไหมเห็นมันโบยิงโบยิงไหม ทำทำไม ไอหินเด้งเนี่ยทำทำไม <coughs> โอ้ย <coughs> ไอ พี่เบิร์ดรักทุกคน ก่อนหน้านี้ไอ้ที่อัดรอบก่อนตรงนี้มันบั๊กพอดีนะคือ texture มันบั๊กอะมันขึ้นแบบม่วงๆชมพูชมพู อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไปได้ยังไงนะแต่ก็ได้อัดใหม่พอดีก็ แหม่ อดเห็นเลยเกมบั๊ก เป็น texture บั๊กนิดหน่อยฮะ แต่แก้นิดเดียวก็หายแล้วตอนนั้นอะ เอื้องหัวใจ ใจปลาซิวจุ หัวใจแห่งไก่อา โอ้โห แล้วแผ่นกล้องอย่างนานเลย มาเร็ว พร้อมที่จะฆ่าทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างเช่น ทำหน้าที่ อุ้ย ตรงนี้ปีนได้ ไม่ ไม่ได้เล่นมาสามรอบเลย อึ๊บ นี่นะ อีเกิลดรอปสุด อ่า สุด อีเกิล แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็น ที่ที่ซุดมาอยู่นะครับ ตอนสมัยซุดเด็กนั่นเองนะครับ ก็ แหม่ ตามนั้นแหละฮะ หรือเปล่าวะ หรือซุดมันอยู่แค่ข้างหลังวะ มันไม่ได้เข้ามาในใจ ว่า พูดถึงตอนสมัยเด็กฮะ ก็ซุดนะครับ ก็จะโดนกินด้วยโคนอสนะฮะ แม่ของซุดก็ได้ช่วยไว้ด้วยกัน เอาหินนะไป ไปเปลี่ยนแทน แล้วโคนอสตาถั่ว โคนอสไม่รู้ว่าเป็นหินก็เลยแดกหินเข้าไปแทนซุด แล้ว ซุดก็โดนรับเลี้ยงโดย โดยใครไม่รู้ แต่ว่ามาอยู่กับไกอานะฮะ ช่วงจนหนุ่ม งั้นก็ย้อนนะ ย้อนแบบภาคสองเลย อือ อืม อือ ว่าตกใจนึกว่าไม่ถึง โอ้โห ใจหายใจคว่ำ ใจหายใจครึ้ม เอื้อ อือ อะไรมันจะนักหนา อิจินิซิเตะโหย ด้งมาอยู่ด้วยกันตรงนู้นเลย ด้ง ด้ง เนี่ย อืม อือ ด้งมาอยู่ด้วยกันตรงนู้นน่ะ ยังไม่ตายเลย อ๋อตายแล้ว ไปละ อืม นี่แน่ นึกว่า อ้าว เอ่อ จะไปบอกใครนะครับว่า ผู้เล่น God of War เขาตก ตึกตาย อืม อือ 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 ท่านี้มัน โอ พี ฮะ แล้วแบบ กวาดหมดบ้านแล้วแบบ ตายหมดด้วย อือ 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 อ๋อเมื่อกี้มัน มันก็น่าตกแหละมันไม่มีนี่หว่า คอมโบกลางอากาศอ่ะ เรียกว่าภาคนี้สามารถคอมโบลงเถาวัลย์ได้ด้วยนะครับอึ๊บขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมายังไงให้มาอยู่บนหัวได้ปะ เฮ้ย อย่ามา เนอะอ้าวเออมันมีเยอะเคโตสช่วยด้วยมันเยอะ อันนี้ก็เล่นมุกเคโตสอยู่ได้แล้ว
You challenge me, mortal?
อืมมาท้าทายข้าอยู่เหรอ เทพเจ้าแห่งโอลิมปัสเนี่ยนะ
Does not hide, Poseidon! Leave the
นักรบที่แท้จริงเขาไม่ซ่อนกันหรอกโพไซดอน
You have disrespected the gods for the last time, Kratos!
โผล่หน้าโผล่หัวออกมาเลย นี่ครั้งสุดท้ายที่มึงจะได้เห็นพระเจ้าแล้วล่ะ เคโตส อืมอืมนี่ นี่นั่นนั้นคอมโบใหญ่ อ้าวไม่ใช่เหรอ เออ เรียกได้ว่า หลบคิ้วพุงหลุยมาก ไอ้ท่านี้แรงไอ้ท่านี้มัน ตีแบบ damage ต่อเนื่อง
Nothing of you in my wake!
อืม โอ้ย นี่มันมี damage ดึงด้วย อือ โดดไปที่มือเลยเคโตส อือ โอโบเอเตไนคุโตมุเดี๋ยว อื้อปั่นโถอ้าว จะขอปั่นโถขี้แล้วหน่อย ขอปั่น ขอปั่นโถขี้ ฟันก็ไม่โดนอื้อขอปั่นอื้อโถอ้าวโถขี้ อื้อใจ ไอ้ท่านี้มันนานไอ้ท่านี้มันนาน โอ้โห นี่คือเล่นรอบสองก็จะตายนะตรงเนี้ย
For the greatness of Olympus!
นี่เนี่ยทำเป็นเปรี้ยว เยี่ยวมาแล้วหรือเปล่า ปุ่มจิ้มกระแทก ซ่อนใช่ไหมซ่อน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  จุ่ม จุ่มจุ่มเออ เออ กระแทกโจ ไหลกระแทกโจ เงื่อไปจับมันไว้เด็กน้อย อืมกลับมาแล้วไกอาเดี๋ยวกลับมาช่วยแล้วนะ อันนี้คือโดนตีอีกทีเดียวตายแล้วนะ คือ คือนับ damage มันมาแล้วไอ้โพไซดอนคือมันตี หนึ่งในสามของเลือดจริง ทุกท่าด้วย ตามนั้น บอกแล้วมันตีหนึ่งในสามของเลือดจริง เอาใหม่ฮะคือ อือไม่ยอมแพ้ตายแค่ครั้งแรกครั้งเดียว เราเออรอจนกว่ามันจะออกเพราะว่า โอ้ยใช้แต่ท่าเดิม ได้แล้วเฮ้อเออโอ้โหเกือบตายกู เออฉากนารูโตะ ฉากนี้โคตรนารูโตะเลยนะไอ ไอดันพลังกันแล้วแบบ ต้องช่วยนะ เอื้อมาแล้วไก่อาเรา โหนทาซานโหนโหนโหนหิว อืดตัดมือไปที่แขน ซัดเข้าไปหน้าแล้วก็ อือออกมานี่ ตายครั้งเดียวฮะไอ้ตกผาไม่นับ อืม ถึงเวลาตายของเจ้าแล้วโพไซดอน เปิดดีนักใช่ไหมเปิดอาบอบนวดเนี่ยฮะ งา ไงงาไองาน้ำ อืม สมพรปากแกป่ะล่ะ นี่แหละครั้งสุดท้ายที่แกได้เจอฉันโพไซ ดอน
Zeus should have kept you where you belong.
ซูดน่ะมันเก็บแกไว้นานเกินไป
No matter how many gods fall,
มี ไม่ว่าจะมีเทพตายแล้วกี่องค์
there will always be another to stand against you.
They will fall as well.
พวกมัน สมควรแล้ว
The death of Olympus means the death of us all.
ความตายของโอลิมปัสคือ
Then prepare for your death, Poseidon.
ความตายของพวกเรา งั้นก็เตรียมรับความตายของแกได้เลยโพไซดอน เกมนี้มีความรุนแรงนะสำหรับใครที่ดูอยู่จนถึงจุดๆนี้นะก็ อย่าลืมนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ ครับใครที่ พ่อแม่พี่น้องอยู่ดูอยู่ข้างๆก็ให้คำแนะนำเด็กๆด้วยนะครับว่า ความรุนแรงมันไม่นะ ใช้ ร่วมกัน ตรงนี้นะครับ อืม เออ ก็สำหรับเกมนี้นะครับมีความรุนแรงการ การฆ่านะครับก็ แนะนำให้ดูอย่าง ดูแบบดูแบบนี้คือถ้าดูไม่ได้ก็คือจิ้มตาไปแล้ว <laughs> เอื้อตกน้ำเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วนี่เคโตสมึงฆ่ากูทุกรอบเลยเวลาไฟเสีย อืมอืมนี่ก็เป็นเหตุการณ์ น้ำท่วมโลกนะฮะเพราะว่า โพลิดอนตายนั่นเองนะครับเกิดเป็นมวลน้ำขนาดมหาศาลเพิ่มเข้ามาที่โลกนะฮะ โอ้เรียกได้ว่ายอดยอดเขาทุกเขาที่ท่วมหมดเลยนะครับ อืมจะเอ๋ตัวเองเคโตส ความตายแห่งซุดอยู่ตรงนี้แล้ว ขึ้นมาที่มือได้เลย ก็คลิปนี้ฮะน่าจะจบลงตรงนี้เลยครับเพราะว่าตัด part ตรงนี้นะครับก็สำหรับใครที่ดูมาถึงจุดนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับแหม ก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กันด้วยนะครับถ้ามีอะไรต้องติเตือนนะฮะก็ ขอบคุณมากฮะ จบคลิปลงเท่านี้นะครับบัวลอยสวัสดิ์นะ แม่